คุณฉันเพิ่งลงจากเครื่องอ่ะกระเป๋าเดินทางฉันหายโทรศัพท์ก็หายอีกด้วย ตอนนี้ทั้งเนื้อทั้งตัวฉัน มีแค่กระเป๋าเครื่องสำอางอ่ะ เดี๋ยวฉันจะไปรอคุณที่ร้านใหม่ๆครั้งนะคุณ รีบมาหาฉันล่ะฉันหิวมากเลย
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมไปรับนะ
ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณมากเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ฉันเอา อเมริกาโน่แก้วหนึ่งค่ะ
คุณคะ ร้านอาหารร้านเราเป็นร้านอาหารระดับสูงนะคะ
อ๋อ ฉันทราบค่ะเอาอเมริกาโน่แก้วหนึ่ง
คุณคะ ที่ฉันพูดเนี่ยฉันหมายความว่า ร้านอาหารร้านเรามีแต่อาหารราคาแพงๆค่ะ แต่คุณแต่งตัวแบบเนี้ย จะมีปัญญา
คุณคะ ไม่ว่าฉันจะแต่งตัวยังไงฉันก็มีสิทธิ์มาใช้บริการที่นี่ไม่ใช่หรอคะ อย่ามองคนแค่ภายนอกเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้หญิงรับอะไรดีคะ เดี๋ยวฉันจะบริการคุณเองค่ะ
อ๋อ พอดีฉันสั่งเขาไปแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ ถ้าต้องการอะไรเพิ่มเรียกฉันได้ตลอดนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะกาแฟคุณ ชงกินเองแล้วกันนะคะ
นี่มันอะไรกันอะ
โม คุณลูกค้าเขาสั่งอเมริกาโน่นี่ ทำไมเอากาแฟซองมาเสิร์ฟแบบนี้ ทำแบบนี้เดี๋ยวก็โดนไล่ออกหรอก
ก้อย ฉันอุตส่าห์ช่วยเขาประหยัดนะ แกดูสภาพมันสิ ถ้าเอากาแฟแพงๆมาเสริมจะมีปัญญาจ่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้ หลีกไปสิ
โม
ช่างเขาเถอะค่ะ
ขอโทษจริงๆนะคะ เดี๋ยวฉันจะเอากาแฟมาเสริมให้ใหม่นะคะ
ขอบคุณค่ะ น้องคะ
คะ
ฉันว่าลูกชิ้นมันกลิ่นแปลกๆอ่ะ เหมือนมันจะเสีย
จริงเหรอคะ ทำไมโมเอามาเสิร์ฟได้เนี่ย เดี๋ยวฉันจะให้เชฟทำจานใหม่มาให้นะคะ
ค่ะ
พอได้แล้ว ไม่มีเงินยังเรื่องมากอีก มีอะไรให้กินก็กินไปเถอะ
ใครบอกว่าฉันไม่มีเงิน
ถ้าอย่าคิดว่าฉันรู้ไม่ทันเธอนะ ทำแบบเนี้ยอยากกินฟรีละสิท่า เป็นไงล่ะ เห็นแบบนี้แล้ว ยังจะไปบริการมันอีกเหรอ รีบจ่ายเงินมาแล้วก็ไสหัวออกไปได้ละ
ฉันรอแฟนฉันมาจ่าย
กูว่าแล้วอยากกินฟรีจริงๆด้วย เป็นไงล่ะแม่คนดี ลูกค้าของเธอไม่มีเงินจ่าย ถ้างั้นเธอก็จ่ายเงินแทนมันแล้วกัน เงินเดือนเดือนนี้ของเธอหมดแน่ อยากเป็นคนดีแต่ไม่ดูตาม้าตาเรือ สมน้ำหน้า
ฉันขอยืมมือถือหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
คุณรีบมาจ่ายค่าอาหารให้ฉันได้ละ ขอบคุณค่ะ
ดูสิ จะมาไม้ไหน
ฉันขอเวลาอีกสิบนาที
ก็ได้ อีกสิบนาทีก็สิบนาที นี่ หยุดเลยนะ เธอกำลังจะหนีใช่ไหม ก้อย รีบโทรแจ้งตำรวจมาจับนางนักต้มตุ๋นนี่ เร็วสิ ไม่เห็นหรอว่ามันกำลังจะหนีอ่ะ
ปล่อยฉันนะ
หยุดได้ละ เอามือสกปรกของคุณออกไปจากแฟนผมเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นผมไล่คุณออกแน่
ไล่ฉันออกเหรอ แล้วคุณเป็นใคร
ท่านประธานครับมาได้ไงครับ
ผู้จัดการว่ายังไงนะคะ นี่ ท่านประธานเหรอคะ
นี่คือคุณปอน ทายาทหมื่นล้านเจ้าของกิจการที่นี่ไงล่ะ
คุณเป็นผู้จัดการภาษาอะไร ทำไมไม่ดูแลพนักงานให้ดี กล้าดียังไงให้มาทำลายแฟนผมแบบนี้
เอ่อคุณปอนครับผมต้องขอโทษจริงๆนะครับที่ดูแลลูกน้องไม่ดี โมยืนบื้อทำไมล่ะรีบขอโทษสิ
เออ ฉันขอโทษค่ะท่านประธาน ฉันไม่รู้ว่า ผู้หญิงคนนี้คือแฟนของคุณค่ะ
ร้านอาหารร้านนี้ ส่งผลเสียกับลูกค้าไปอย่างมาก ผมว่าสาขานี้ไม่ควรเปิดอีกต่อไป ปิดไปเลย
เออ คุณคะ ฉันว่ามันไม่เกี่ยวกับร้านอาหารร้านนี้หรอกค่ะ มันเป็นเพราะพนักงานนิสัยเสียคนนี้ต่างหาก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแก้ปัญหาให้ตรงจุด คือการไล่พนักงานคนนี้ออก แต่ ฉันว่าร้านคุณ ก็ยังมีพนักงานดีๆอยู่บ้างนะคะ เธอนั่นแหละ
ขอบคุณค่ะ
ถ้างั้นเอาแบบนี้ ต่อไปนี้คุณเป็นคนดูแลที่นี่ ส่วนเธอ ออกไป
คุณผู้หญิงคะ ฉันขอโทษนะคะ
คุณเน็ต ต่อไปนี้ถ้าผมเห็นคุณรับพนักงานแบบนี้เข้ามาในร้านผมอีก ผมไล่คุณออกแน่
รับทราบครับ โม รีบออกไปสิ ไปเร็ว
ทำไมคุณไม่เคยบอกฉันเลยว่าคุณมีธุรกิจร้านอาหารด้วย
สามสิบกว่าสาขาเองคุณ อย่างเป็นธุรกิจของที่บ้านอ่ะ ผมว่าไม่สำคัญอะไรเลยนะไม่ได้บอกคุณ คุณหิวหรือยัง ผมว่าจะพาคุณไปกินโอมากาเสะ
ไป